มาครับเพื่อนๆมาทำทางลายหินกันนะครับสำหรับการทำทางลายหินนี่นะครับ ก็ใช้ปูนก่อนเลยนะครับ ปูน จะเป็นพวกปูนพวกก่อฉาบ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสือซุปเปอร์หรืออะไรพวกนี้นะครับ เน้นเป็นพวก ก่อฉาบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงระยะ ที่เรา พื้นมันหนาจนเกินไปเราก็ใช้เป็นพวก เทพื้นก่อนนะครับ เทพื้นเป็นปูนโครงสร้างปูนปอร์ตแลนด์ก่อนแล้วค่อยใช้ปูปูนเหนียวปูนฉาบนะครับ มาทำก็ทำง่ายๆนะครับทำไม่ได้ยากมาก ถ้าสังเกตดูมันจะมีลายด้วยนะครับ ของตัวเนี้ย ก็คือจะไม่ได้ทำเรียบเลย จะยังมีความธรรมชาติคล้ายๆลายหินจะไม่แบบ ปาดเรียบแล้วก็มาเซาะนะครับ อุปกรณ์นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ผมก็ใช้มีดแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก เป็นตัวขีดเส้นวาดลาย แล้วก็ใช้เป็นการตกแต่งไปนะครับ ในตัวนี้ก็ไม่ได้ยากมาก แต่เคยถามเขาเขาบอกว่าตารางเมตรหนึ่งประมาณห้าร้อย ไม่รวมไม่รวมอุปกรณ์ ถ้ารวมอุปกรณ์หมดทุกอย่างก็คือว่าตารางเมตรละ หนึ่งพัน บาท ก็เลยลองมาหัดลองทำดูนะครับ ก็ยังไม่สวยมาก แต่ถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า ตัวนี้ถ้าเกิดหนาหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีความลึกลงไปหน่อยก็จะได้ได้อีกมิติหนึ่งนะครับ ในตัวนี้ รอให้ปูนแห้งสักหน่อยนะครับ เราถึงเริ่มขูดเริ่มอะไร เดี๋ยวจะขูดให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยก็จะเริ่มขูดออก เราก็จะใช้ขูดก่อน ขูดเอาทรงอะไรมันออก ถ้ามันเป็นรอยขีดนะครับ ที่เราขีดใช้เหล็กกลมเหล็กอะไรก็ได้ขีดก่อน ขีดเราก็เริ่มเซาะนะครับ เซาะเอาตามความพอใจของเรานะครับ เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงแต่งช่วงปูนหมาดๆยังไม่แข็งมาก เราก็จะเซาะของเราไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นตัวเซาะตัวตัด ว่าจะเอาห่างขนาดไหน ของผมอยู่จะร่องห่างของรอยเชื่อมของที่แต่งนะครับ จะอยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้ว ในตัวนี้ เนี่ย จะเป็นรอยที่ เราขูดครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่สวยมาก เราก็จะมาแต่ง เราก็จะขูดไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะพอใจนะครับ ความลึกความอะไรเราก็จะขูดของเราไปเรื่อยๆเนี่ย แต่งขูดของเราไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยมาแต่งมิติอีกครั้งหนึ่งนะครับ การแต่งมิติเป็นยังไง การแต่งมิติก็คือ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ที่เสร็จแล้ว แล้วเราจะแต่งมิติก็คือ เวลาเรามองไปเนี่ย เริ่มไม่สวยละ เซาะ เซาะออก ทำให้เป็นพวกหินแตกหินอะไรนะครับ เนี่ย เนี่ย สามารถเซาะทำเป็นหินแตกหินอะไรพวกเนี้ย ถ้าลึกลงไปสักประมาณสัก เซนถึงเซนครึ่งนะครับ ถึงจะสวย ถึงร่องมันถึงมีความห่างแบบ ร่องแบบให้มัน เด่นเด่นตาหน่อยสะดุดตาหน่อยเนี่ย หลังจากขูดไปก็ผมก็ใช้พวกตัวเป่านี่ครับ เป่าไปเรื่อยๆ เนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะครับงานที่ยังไม่สวย เป็นงานพวกนี้จะเป็นงานทำเล่นไปเรื่อยๆตัวไหนที่ไม่สวยนะครับที่เราแต่งเนี่ย ที่ยังแต่งไม่เสร็จก็มีอีกนิดหน่อย ก็คือจะมาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่า ทำเองทำเล่นเองนะครับไม่ได้พวกจ้างช่างมาเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับในตัวนี้มันไม่ได้ยากมากมาย เนี่ย เราก็จะแต่งของเราไปเรื่อยนะครับเอาจนกระทั่งเราพอใจเนี่ยยังแต่งไม่เสร็จ ตัวที่ใช้เหล็กใช้อะไรขูดใช้เป็นเกียงเป็นอะไรก็ได้ขูดก่อนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขูดเอาทรงก่อนแล้วเราก็มาแต่งข้าง แต่งข้างออก แต่งข้างออกเนี่ยครับ เป็นตัวที่เราแต่งข้างออก เนี่ย ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่มิติของคนนะครับว่าจะชอบในลายแบบไหนอะไรยังไง สามารถ แต่ว่าความสำคัญของเขาก็คือ ปูนหมาดครั้งแรกก็คือเรา จะจะขีดเส้นก่อนหลังจากเราขีดเส้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มแต่งเริ่มทำนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากนำไปทำตามก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับก็ สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปวิดีโอนี้นะครับขาดตกบกพร่องอันไหนถ้าจะมาสอบถามก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ